สวัสดีครับนี่มาสอยมะพร้าวเด้อพี่น้อง
มา มาสอยมะพร้าวด้วยจ้าพี่น้องจะเอาไปทำไว้แล้ว เดี๋ยวอย่าพึ่งเยอะเอาไปเอาไปลองให้ลุงพากร
โอ้ทำไมมันตกสองได้หรอ
โอ้ยมันอยู่ด้วยกันเนาะอันอันนั้นผ่าดีๆเดี๋ยวมันจะตกใส่คน มามาสอยมะพร้าวจะทำ
ตกสองเลยเหรอ
พุดดิ้ง นะลุงจะทำพุดดิ้งให้กิน
โอ้ยอ่อนแล้วนี่
ได้ไหม
อ่อนแล้วเหรอ
อ่อนแล้ว
อ่อนแล้วคือยังไง
มีสองลูก ยังไม่แก่เด้
ขลายขลายไหนเนี่ยพี่เด็ก
นี่ไง
มันตกมาคู่กันก้อน
เราต้องเอาคลายต่ำไม่ใช่นี่ลุง
ก่อนส่งตามถึงจะแกง
ก็พี่เหล็กไปทาลายสูงเลยแล้ว
หัวคือจะอ่อนไปเนาะ
มันมีทลายไหน
แกเอา เอาทลายไหนมาเนี่ยไม่ใช่ข้างบน
ทลายต่ำนี่นี่
นี่เราต้องเอามันมันเริ่มออกมากแต่ต่ำขึ้นไปเองต้องเอาต่ำก่อนเด้
อันต่ำมันจะ
เอาลองก่อนมาลองก่อน
เอาฝันจริงเลย
เอามา
ไม่ต้อง
สวัสดีค่ะนะลุง
สวัสดีค่ะ <laughs> มีดมีด
แล้วลุงจะพาทำพุดทับ ทำพุดดิ้งให้กิน
โอ้ยอ่อน
อ่อนและทาน
อ่อนโอก็ขาวขาวดาเองต้องเอาอันนี้
ไหนเอาไหนเอาดูดูมันเร็ว
มีอะไร อันต่ำอะ
เอา เราเอาคลายตำดู
คาราต่ำลองเกาะมาจากลูก
อันนี้เพราะอันเดียว ลายต่ำไหนเนี่ยนี่
อันนี้
อันนี้
อันนี้คลาย
นี่
คาราบนแล้ว
มีคลายรองจากอันนี้ไหมนี่
นั่นแหละอันตรงใหม่อยู่นั่นแหละ
ทลายร้องอย่างนู้นนู่นฝั่งนู้นหรือเปล่า
ฟังนี่เดฟิเล็กฟังนี่
นี่พี่เล็ก
นี่นี่
เออเออ
อันต่ำเลยอันต่ำต่ำสุด
นี่เหรอ
เออ
แก่หรือเปล่า
เอาลองอันบนนิดนึงอ่ะ
นั่นแหละมันน่าจะดีกว่าเอามาลูกนึงเอามาลูกนึง
เอามาลูก
เอาหลายดอกแค่มันเถอะ
พี่เด็กมันยังไม่เป็นกะลาเลย
เอาฟันทิ้งเลยงั้นหน่วยทิ้งเลย มันโต๊ะของเนาะ
เอามาหน่อยเด้อเด้อ
มันแล้วแต่ พันมะพร้าวดา
อืมเอามาหนึ่งลูก เอามาลองก่อน
คนเชาะเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ใช่เลย
เอา อันนี้ยังไม่มีกะลาเลยยังเป็นเปลือกมะพร้าวอยู่เลย
เอาทิ้งนะเอาทิ้งนะทิ้งคู่เลย
นั่นไงรีบทิ้งนะโดนด่า พี่เล็กเด้อคนสวย
โต๊ะคู่เลย
ไหนดูลุงลองชอบดูด้วย
อันนี้เชิงคือแฮะ
เอ้ยอันนี้คืออยู่ยังเหลืองๆแล้ว ได้ไหม น่าจะได้
เอ็งอย่าเอ็งดินแดงเออเนาะ
ไม่เป็นไรดอก
เรื่องคือนี่คือ
เอออันนี้คืออยู่เด้
เรื่องคือนี่คือ คือแก่ใช่ไหม
อันนี้มันขาวโพด
กะลายไม่มีเลยเนาะพี่เล็ก
อืม
เอออันนี้มันแตก
นี่
มันไม่มีน้ำหรอก
แน่
ใช่ไหม
มันยังไม่มีกะลามันยังมันยังอ่อนโพด
มันมีน้ำออกมาเนี่ย อันนี้ทำไมมัน
เนี่ยมันหล่นแล้ว
ไม่ใช่ยี่แกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่มันแก่แล้วเนี่ย
กระไดตูดดำ
โอ้อันนี้ก็ดำโพดนั่นแหละอันที่สอง
นั่นอันนั้น อันอันนี้อันตามสุดใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้ก็แก่โพดเนื้อยังแข็ง
เป็นร่อนเลย
ตูดดำแล้วแสดงว่าแข็ง
โพดดำแล้ว
เอาไหนนี่เนี่ยที่นี่ อันนี้ใช่ใช่บนนู่นแหละ
ข้างนอกนี่ข้างนอกนี่เนาะ
ใช่
เออมันก็อ่อน
อันนู้นมันอยู่บนกว่าอันนั้นอีก
เออ หล่อทลายนี่ล่ะเขามันก็อ่อนคือกันข้างบนสามสี่อันนั่นอ่อนหมดเลย
เอาไหนที่นี่
ก็มะพร้าวมากมากกระบาน
รอ รอนี่ไหม
แกอันนั้นแกแล้วอันนั้น
อะไร
ได้ไหมฝนลองลองเปิดตูดไหม
อ่อนโพด
มีแต่มะละกอซุกเลย
ใส่มะละกอแทนนี่
น้ำส้ม
น้ำส้ม
น้ำส้มเดี๋ยวไปเก็บ
ขนมจีนมีเด้อซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
น้ำส้มดีกว่าเพชรเพชร
เซรีน่าอยากกินขนมจีนน้ำปลา
น้ำส้มเพชรเพชร
อืมคลายหมดแล้ว
ได้ไหมฝน
ใส่พริกขี้หนูด้วยเออเก็บพริกขี้หนูตัวไปเลยเลย
ปะ
น้ำส้มดีกว่าเปลี่ยนแผนเลย
ฮะ
น้ำส้ม ไม่ได้ของหวานเลยเนาะ
ระวังนิ้วนะคะ
อันตรายนี่ไหมนะลุง
คือไหมล่ะ
หน่วยมัน
กระเทาะกระเทาะ
นี่นะ นี่เมื่อกี้ไอ้ทลายนี่มันเสียใช่ไหมนี่อ่อนไหม
เอกเอแล้วนี่
เสียใช่ไหมนี่
แกไหมแข็ง
รู้จัก
เออเอามามาหน่อยดูนะ
อยู่เนาะ
นะ
เนี่ยที่ทลายเนี่ย
โอ้เนื้อยังหนาแล้ว
ไหนดู
อืม
แข็งแล้ว เนื้อหนาแล้วเอาไปค้ำขนมใส่ขนม
เดี๋ยวจะไปใส่นาผู้นาวุ่นครูใส่วุ่นได้อยู่มั้ง
แต่น้ำน่ะน่าที่อร่อยอยู่
น้ำน้ำ
เออ
<laughs> พูดเอาน้ำไปเก็บปะ
เออ
เอาน้ำไปใส่ไว้เอาทำ
อืม
โอ้ยแตกแล้วอันนี้ตกใส่เหลี่ยมแตกแล้ว
ขนมได้เอาน้ำใช้น้ำมาก
โอ้ยอ่อนอ่อน
โอ้ตาย
ไม่มีหรอก
อดกินขนม
เอาแล้วก็ยังต้นสูงอันนี้ยังไม่ได้ดูเลย
ต้นนั้น อ๋อต้นสูง
ลองชิมหน่อยหน่อยดิ
โอ้โห ไม่ออกดอกจ้ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเอานี้ไปเทใส่หม้อ
เออนี่น้ำหวาน
หวานไหม
นี่น่ะ
เอาไปเทใส่หม้อชิมอันนี้อะไรนี่หล่นลงมาก็หัวก็เถาะออก
อันนี้น้ำอะไรนี่
<laughs> หัวหลุดเลย
มีน้ำไหมยังไง
ก็มีมี
เนี่ยมันก็แข็งอยู่อ่ะเอ้ยแข็งแล้ว
ดู
อืมเอาไป
ขูดใส่วุ้นได้ไหม
ลองฝีมือ
นี่แหละมีทลายหมดแล้วที่นี่น่ะ
มุดคลายเหรออันนี้
หมดแล้วที่ติดเอาได้หมดแล้ว
เดี๋ยวให้มันแตกรวมที่นี่
แกอ่อนอย่างนี้
เออกลัวมันยังไม่มีกะลาเนาะคุณ
อืม
ไปสอยมาตั้งหลายต้นสูงๆสรุปแล้วได้ต้นนี้
ใช่ไม่ได้ แต่ว่าอันนี้จะได้แค่
<laughs> ได้ต้นเตี้ยอันนี้เราเอามันลองแล้วลูกหนึ่งใช้ได้กำลังเอาอีกสามลูก
อันนั้นเหรอ อันหอยทางตะวันตกยาวได้
ได้ไหมลุง ผู้ว่าสองหน่วยนู่นนะที่ได้
อันนั้นหอยตำน่ะได้ไหม
โอ้ยังไม่ได้มอง
ยกแหลกครับ
ผู้อันนี้พอได้ไหม
อันนี้ไม่ได้อันนี้ลองแล้ว
อันนี้อ่ะอันนี้ลุงลองแล้วอ่อน
หน่วย
พ่อให้เพาะมาอยู่มือเลยบอก
อันนี้นะ
เอาฟันจุบเลย
มันไม่ขาดเลย
โอ้ย
เออ เออน่ะ
เอ้ยไม่ไปตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไหลมาตรงนี้
มันก็เทินมันก็ปลิดเอาเลยลุงเลย
เออ
เอ้ยได้แล้วครับ
สามหน่วย
สามสี่
สี่หน่วย
ได้สี่หน่วยต้องเหลืออีกหกหน่วยลุงจะเอาสิบหน่วย
สิบหน่วยยังไงกินขนม
ถ้าไม่ได้ติดก็ไม่ได้กินนี่
พิสูจน์สูตรมันต้องสิบหน่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองสไลด์ฝั่งนี้ดู
ทำอะไรลูกหนูไล่ไก่ละคะ เอ้ย วิ่งไล่ไก่ <laughs> เอ้ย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 ระวังมันระวังมันจิกเอานะ รู้ไหมไก่จิกเป็นยังไงไก่มันจะจิก อย่างนี้เลยไปทำงานต่อยังไม่เสร็จเลยนะทำอะไรอยู่เมื่อกี้
แต่ว่าหนูอยากไม่ทำ
แต่ว่าหนูไม่อยากทำแล้วหนูร้อนเหรอลูก โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ทำให้นะไหนดูที่ดูเหงื่อสิเหงื่อเยอะไหมคะ โอ้โห ร้อนไหมคะเหงื่อแตก โอ้ยร้อนมากๆเลยเหรอลูกไปนั่งพัดลมก่อนปะ เปิดพัดลมเบอร์หนึ่งโอเค ยื่นขึ้นเถอะ เดี๋ยวแม่ทำให้มันไม่หมุนเออ เดี๋ยวนะ เอาเก้าอี้เล็กมานั่ง ถอยไปอีกนั่งลงนี้ ถอยไป นี่นั่งตรงนี้ เย็นไหม เออนั่งรอแม่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ซักผ้าแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะแต่ว่าหนูอยากเล่น
ไม่อยากเล่นอะไรคะ ยายจะเอาเข่าไปสี <laughs> เอาจอตรงนี้แหละเดี๋ยวเขายกมาใส่ให้เอาไปแล้ว ถุงนึงเมื่อกี้ เอาไปอีกหนึ่งถุง ปึ๊บ โอเค ยะ ยายเอาเขาไปสีลงสี อืม วันนี้แดดไม่ค่อยแรง ขี้เล็กจะแห้งไหมเนาะวันเนี้ย <laughs> ต้องต้องรอพริกเรื่อยๆ ขี้เล็กยังไม่แห้งเลยเดี๋ยวรอดูบ่ายๆแดดแดดไม่แรงเหมือนเมื่อวานเลยวันนี้ แดด แดดร้อนแต่ว่าไม่แรง กินข้าวเช้าเสร็จ มาดูก่อนนะลุงปอกมะพร้าวเสร็จยังลุงปอกมะพร้าวเสร็จยัง ปอกมะพร้าวยัง โอ้ยเสร็จแล้ว
ทำขั้นตอนนั้น
กี่ลูกนะ
สิบลูกสี่ลูก
สิ
เอะสิบ สิบ
สิบลูกใช่ได้ทุกลูกเลย
ทำไมมัน
อันนี้อันนี้คือหนาพุดดิ้งเหรอลุง อืม อืม เลิศ
พุดดิ้งยัง
น้องแก้มมาช่วยเซ็ตเลยเนี่ยเนี่ย น้องแก้มมาช่วยแม่ถ้าน้องแก้มถ้าน้องแก้มไม่มานี่ไม่เซ็ตนะเนี่ย
ใส่ปากนะ ใส่ปากด้วย
เออ
ซิปก็น่าจะเหลือจักค่ะ
ดูอะ หั่นอันนึงใส่ปากอันนึง ลุงพี่ว่าไม่พอดอกดูทรงแล้ว
เพิ่งกินเมื่อกี้
เหรอ หมอก๋วยเตี๋ยว ยายอองอยากกินก๋วยเตี๋ยว ต้องเอาแก๊สตอนนี้หรือว่าตั้งหม้อเนี่ย
สั่งเต้าเอง
โอเค
เดี๋ยวทัวทัวก่อน
เดี๋ยวกำลังขัวถั่ว
นี่ไปตั้งไว้ก่อนเอาไปเก็บ ไหนใส่ใส่
ฮะ
เอาไปทั้งหมดไปเอาน้ำในอุ่ง
นั่นนะ
อุ่งหน่อยเดี๋ยวฟ้าฟ้าพี่อยู่ไหนใส่
Papa, wir haben die eine Kokosnuss von einem Teil.
ใส่สองอันเลยใช่
Papa, wir haben eine.
ไหม
Papa, wir haben eine Keule.
ใส่สองกระเป๋าเลยใช่ไหม
Die gleich eigentlich die Kokosnuss geholt.
ไร นี่ อุปกรณ์นะลุงเตรียมมาพร้อมเลยนะลุงอยู่กรุงเทพนะลุง รับออเดอร์พิเศษทำเค้กทำพุดดิ้ง ขายออนไลน์ด้วยเวลาว่างงาน ลุงก็เตรียมอุปกรณ์มาจากกรุงเทพเลยค่ะทุกอย่างเลยเพราะว่าบ้านเราไม่มีหรอกเราไม่ได้ทำแบบนี้กินกันเนาะอันนี้ลุงทำอะไรอะ
ทำตัวพุดดิ้ง
อันนี้คือผงวุ้นเหรอ
ผงวุ้นกับเจลาติน
ผง ผงอ๋อผงเจลาตินใช่ทำพุดดิ้ง แล้วก็จะใช้หม้อบ้านเรามันจะเป็นอยู่เนาะ
ใช่หม้อบ้านเรา หม้อบ้านเราใหญ่ดี
หม้อบ้านเรามันใหญ่ดี
อะไรเนี่ยมีเด็กอะไร
คนนั้นล่ะเอ้ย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  นี่เดี๋ยวรอดูนะลุงทำพุดดิ้งเซตก่อนจะได้กินกันเราดูหน้าตาพุดดิ้งนะลุงจะเป็นยังไงเนาะ มะพร้าวอ่อนนะลุง ลุงทำกินเหมือนทำขายเลย
ทำกินวันทำขายแล้วได้มะพร้าวมันไม่เท่ากัน
นลุงบอกว่าต้องต้องชั่งด้วยเดี๋ยว จะได้ได้เนื้อมะพร้าวเท่าๆกัน <laughs> จะได้ไม่ลำเอียง
น้ำกะทิ เป็นน้ำกะทิต้มใส่น้ำมะพร้าว
แล้วมันจะเป็นวุ้นไหม
ไม่เป็นข้างหน้าเป็นน้ำข้างล่างเป็นวุ้น
อ๋อ
เป็นน้ำราดพุดดิ้ง
อืม
ไอ้
เราดูตอนซุป
ไอ้หอมไว้
<laughs> มีคนมาแอบกินกระยาศาสตร์ อุ่นว่า
Selina. <laughs> Nicht ich.
กระยาศาสตร์อร่อย เล็กครับ
Mhm. Sehr lecker.
คนเนี่ย
ตกกัน
กินอยากจักชอบหรือว่ากินตุนเอาไว้
เอาต้องซื้อตุน
ไปใส่
กินตุนเอาไว้
ไว้ได้นึงเลย
แล้วเมื่อกี้นี่
ชามที่เท่าไรแล้วคุณ
ยกถุงน้ำลงตาม
ฮะ
กินก่อน
วันนี้ชามที่สามแล้ว อือหือ ช่องน้องแกมชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วน้องแกมชอบกินเส้น นั่นลุงทำเสร็จหรือยัง อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
จะเอาไปให้แล้วจะเอาไปให้ใส่ตู้เย็นไว้ตรงนี้ทำใหม่
โอ้ แล้วลุงทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นบ้านยายอางก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะขูดมะพร้าวไว้ทำใส่ขนม นี่ช้อนน้ำขูดมะพร้าวเหรอ
อืม
ขูดมะพร้าวทำใส่ขนมนะ อร่อยไหม รสชาติเป็นไง หอม หวาน หวาน หวานด้วย หอมด้วย มาดู พุดดิ้งนะลุงไหนแม่ดูสิ พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ เราใช้น้ำมะพร้าว ล้วนๆเลย อืม อร่อย เออ ยายยายไปเอาข้าวสารมาแล้ว
Mhm.
จอดได้ไหมล่ะ ช่วยยายยกข้าวสารลงมา เอาไปไว้ไหนอะเอาวางไว้นี่ก่อน
Mhm.
<laughs> สองถุงขาดเลยนะ
Die Küche?
โบ อายะยะอินเนน ค่ะทุกคนนี่ก็หมดไปแล้วหนึ่งวันค่ะ ตอนนี้แม่อ้อยกับน้องเอื้อกับลุงชายกลับมาบ้านแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ตอนเย็นเนาะแม่อ้อยกับลุงชายเลิกงานแล้วก็พากันกลับมาบ้านตากับยายค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมคลิปเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.